อาจารย์คะสำหรับสาขานี้เนี่ยมีความแตกต่างจากคณะอื่นๆอย่างไรคะอาจารย์
สวัสดีครับผมดรรุชดีบินหมัดครับประธานสาขาวิชาเอกระบบสารสนเทศทางธุรกิจครับอ้าวพวกเราเป็นใครแนะนำตัวหน่อย
สวัสดีครับ พวกเรานะครับก็เป็นตัวแทนของนักศึกษาชั้นปีที่ สอง จากสาขาระบบสารสนเทศทางธุรกิจครับ
โอ้ชื่อสาขายาวจังเลยนะคะมีสั้นๆหรือเปล่าคะ
เดี๋ยวมา
ชื่อสาขาสั้นๆก็คือจะย่อว่า บี ไอ เอส ครับผม
อืม
และสาขา บี ไอ เอส เนี่ยเรียนเกี่ยวกับอะไรคะอาจารย์
ระบบสารสนเทศทางธุรกิจนะครับเราก็เรียนในเรื่องของการจัดการแล้วก็บูรณาการเรื่องของการใช้เทคโนโลยีสารสนเทศครับ
แล้วจุดเด่นของสาขานี้จริงๆแล้วคืออะไรคะ
โอ้ยจุดเด่นของเรามีเยอะมากเลยครับของเราก็จะ มีการเรียนตั้งแต่เรื่องของรายวิชา programming เรื่องของการใช้แอปพลิเคชันการใช้ซอฟต์แวร์ต่างๆนะครับแล้วก็ในส่วนของแผนการศึกษาเราก็จะมีทั้งแผนปกติแล้วก็แผนสาหกิจครับ
อืมทีนี้น้องๆหลายคนค่ะอาจารย์กังวลว่าถ้าไม่มีความสามารถหรือว่าความถนัดทางด้านคอมพิวเตอร์อย่างเงี้ยจะสามารถเรียนได้ไหมคะ
อ่ะพวกเราว่ายังไง
เรียนได้ค่ะ เพราะว่าไม่รู้เหมือนกันตอนแรกก็มาเรียนรู้ตอนที่เรียนไปเรื่อยๆก็จะเรียนรู้เองค่ะ
ว้าว
งั้นถามพี่ๆดีกว่าว่าบรรยากาศในห้องเรียนเนี่ยเป็นยังไงบ้างคะ
อ่ะบรรยากาศในห้องเรียนเป็นยังไงกันบ้าง
เอ่อสนุกครับแบบ enjoy สนุกเลยครับ ก็คือแบบเราสามารถเล่นแบบพูดคุยเล่นอะไรกับอาจารย์ได้ครับแบบ ไม่ไม่เออ entertain ได้ครับไม่ไม่ไม่ตึงเครียดเท่าไหร่
แล้วอาจารย์เป็นยังไงบ้าง
อาจารย์ก็ ใจดีครับ ใจดี
ค่ะหน้าหน้ากล้องต้องบอกว่าใจดีใช่ไหมเอ่ย
ทำไมครับใจดีตลอดครับใจดีตลอด
ใจดีตลอดเนาะโอเคงั้นถามอาจารย์บ้างดีกว่าค่ะว่าเอ่ออาจารย์มีวิธีการสอนนักศึกษายังไงบ้างคะ
วิธีการสอนของ ในรายวิชาของสาขานะครับเราก็จะเน้นในเรื่องของการปฏิบัติควบคู่กับการเรียนในเรื่องของทฤษฎีนะครับเพราะฉะนั้นในในแต่ละรายวิชาเนี่ยก็จะมีในเรื่องของการเรียนในห้องปฏิบัติการคอมพิวเตอร์แล้วก็ควบคู่กับการ เรียนในเรื่องของเนื้อหานะครับแล้วก็บางรายวิชาก็จะมีให้นักศึกษาได้ทำได้ทดลองทำโปรเจกต์อะไรเงี้ยนะครับก็จะเป็นโปรเจกต์ในรายวิชานะครับ
สำหรับนักศึกษาที่จบจากสาขานี้ค่ะสามารถไปทำงานสายไหนเป็นอะไรได้บ้างคะ
อ่ะทุกคนพวกเราจบแล้วอยากไปเป็นอะไร
ก็ อยากเกี่ยวกับ เราสามารถก็คือสาขาเนี้ยมันเรียนกับธุรกิจด้วยแล้วก็เอาความรู้เนี่ยไปบริหารธุรกิจอะไรได้หรือว่าจะเป็นแบบทางโปรแกรมเมอร์สายคอมโดยตรงอะไรเนี่ยครับก็ได้เหมือนกันครับ
ศิษย์เก่า ดังๆเก่งๆอย่างเงี้ยค่ะอาจารย์มีบ้างไหมคะ
อ๋อศิษย์เก่าดังๆเราก็มีครับมีเอ่ออย่างเช่นที่เป็นดาราก็อย่างเช่นเนยโชติกาครับ
อืมเป็นศิษย์เก่าที่นี่ด้วยเหรอคะ
เป็นศิษย์เก่าของคณะเราด้วยครับแล้วเป็นเป็นศิษย์เก่าของหลักสูตรด้วยครับ
อื ยอดเยี่ยมเลยค่ะ ถ้าอย่างนั้นเอ่ออาจารย์ช่วยโปรโมทคณะโปรโมทสาขานี้หน่อยได้ไหมคะสำหรับน้องๆที่สนใจ
อ่าก็สำหรับน้องๆที่สนใจในเรื่องของการใช้เทคโนโลยีสารสนเทศเข้าร่วมกับ ร่วมกับเรื่องของธุรกิจนะครับก็ ให้มาสมัครเข้ามาเรียนในหลักสูตรนะครับจะได้เจอกับรุ่นพี่ที่น่ารักนะครับแล้วก็เจอกับอาจารย์ที่มีความเป็นกันเองในการที่จะสอนนะครับก็ขอเชิญชวนนะครับสำหรับใครที่ชอบในเรื่องของการใช้เทคโนโลยีนะครับแล้วก็เรื่องของธุรกิจครับ
อาจารย์คะสำหรับสาขานี้เนี่ยมีความแตกต่างจากคณะอื่นๆอย่างไรคะอาจารย์
ในส่วนของคณะอื่นๆนะครับก็เนื่องจากว่ามันเป็นสายทางด้านของเทคโนโลยีสารสนเทศนะครับมันก็จะมีสาขาที่คล้ายคลึงกันก็อย่างเช่นวิศวกรรมคอมพิวเตอร์แล้วก็วิทยาการคอมพิวเตอร์นะครับ ทีนี้ในสายของในในในหลักสูตรเนี่ยก็จะเป็นเรื่องของสารสนเทศทางธุรกิจอ่ะของเราต่างกันยังไงครับ
ก็คือถ้าเป็นของ บี ไอ เอส นะครับก็คือจะมีเราเนี่ยอยู่ในคณะวิทยาการจัดการก็คือเกี่ยวกับบริหารธุรกิจด้วยครับแต่ถ้าเป็นพวกวิทยาการคอมพิวเตอร์อะไรพวกนี้เนี่ยมันจะเจาะจงไปทางทางด้านเขียนโปรแกรมอะไรนี้ไปเลยครับก็คือน้องๆคนไหนที่อยากมีความรู้ทางด้านเทคโนโลยีแล้วก็ทางด้านบริหารธุรกิจเนี่ย สาขาเนี่ยเหมาะมากเลยครับ ก็เชิญชวนน้องๆมาเรียนกันนะครับ
ค่ะแล้วเอ่อทางหลักสูตรเนี่ยมีในเรื่องของการฝึกงานไหมคะอาจารย์
อ่าใช่ครับในส่วนของแผนการศึกษานะครับเรามีด้วยกันสองแผนก็คือแผนการศึกษาปกติซึ่งนักศึกษาที่เรียนในแผนการศึกษานี้ก็จะเน้นไปที่เรื่องของการฝึกงานแล้วก็ทำโครงงานที่คณะนะครับทีนี้การฝึกงานเนี่ยก็จะมีนักศึกษาก็สามารถเลือกเองได้นะครับว่าจะฝึกงานที่ไหนจะฝึกงานในพื้นที่หรือว่าจะไปนอกพื้นที่ก็ได้หรือจะไปต่างประเทศก็ได้แต่ว่าต้องรอให้โควิดมันดีขึ้นก่อนนะครับส่วนของสหกิจสหกิจเนี่ยก็จะมีลักษณะที่คล้ายๆกับสายฝึกงานนะครับแต่ว่าระยะเวลาของการไปสหกิจเนี่ยก็จะระยะเวลาจะนานกว่าแล้วก็จะอยู่ในช่วงของ ภาคการศึกษาปกติก็คือภาคการศึกษาที่สองนะครับระยะเวลาก็จะเป็นสี่เดือนในขณะที่ฝึกงานก็จะเป็นสองเดือนนะครับ ที่ผ่านมาเนี่ยเราเคยมีนักศึกษาที่ไปสหกิจต่างประเทศ มาแล้วนะครับก็ไปมาแล้วสองรุ่นก็คือไปที่ประเทศญี่ปุ่นนะครับก็สหกิจก็จะมีทั้งในพื้นที่เองแล้วก็ ที่กรุงเทพด้วยก็มีแล้วก็ที่ต่างประเทศก็มีครับ
เรียกได้ว่าไปได้ไกลถึงต่างประเทศเลยใช่ไหมคะ
ครับผมท่านนักศึกษามีความสามารถก็สามารถที่จะไปได้ทั่วโลกเลยครับโอเคครับถ้าสนใจในสาขาวิชาเอกระบบสารสนเทศทางธุรกิจก็ขอฝาก สาขา บี ไอ เอส ไว้ในอ้อมอกอ้อมใจด้วยนะครับ
พี่ๆรอน้องอยู่นะคะ